สวัสดีค่ะ แม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ดูบรรยากาศนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะคะ ไม่รู้จะมาตอนไหนนะเนี่ย สิไหลมาตอนใดเนาะนี่ ฝนนี่เนาะ มืดอึมตึมอึมตึมเลย พี่ปีจะได้เดินไหมนี่ อาบน้ำแล้วเข้าบ้านปีใหม่ ลมมาแล้ว เร็วเร็วเร็ว ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว การฝุ่น ล้างรถเสย ล้างรถใส่ฝน วันนี้อดเที่ยวเลย ลมพัดมาแล้วนะคะ มืดมาเลย เป็นตาย้านแท้ ท้องฟ้าไหม แหล่ปื้อเลย กินหญ้าแบบสบายใจเฉิบ อาบน้ำเข้าบ้านนอน ไป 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 ข้าม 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 ไป เข้าบ้านไปหาแม่ เอ้ย ไปจอบร้อยหญ้ามาให้แม่ซะล่ะ <laughs> ดูนะคะ บรรยากาศ ลมก็มาแหละ ฟ้าฮ้องหึมๆ เลย ไป ไป ไปจำที่ไปลูกไป ลม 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 โอ้ ลมแฮง ลมแฮง เออ มืดอ้อมทีบเลยเบิ่งทางนี่ โอ้โห อาบน้ำเข้าบ้านนะคะ ค่ำแล้ว มืดมืด ไปเที่ยวบ่ได้ ไปเที่ยวบ่ได้ อยู่บ้าน อยู่บ้าน
เดี๋ยวฝนบ่ตกสิพาไปย่าง
พาไปย่างหยัง มันจักโมงแล้วพ่อใหญ่
เฮ้ย เห็นไหม
4 โมง สิ 5 โมงแล้ว ก็พอดีก็ค่ำตัว
โอ้ย ย่างนำก้นกันย่าง
เนาะ อันนั้นก็ได้ ย่างตามตูดเขาอยู่ พวน อ้า หลอดหอดท้อง <laughs> โอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ บัดนี้เลี้ยงง่ายๆ อย่าดื้ออย่ามึน อย่าไปอัน คาบของเขาหลาย แน่ๆๆ เออ เอาแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเด้อ บัดนี้เด้อ บาดจังได๋ล่ะว่าย่างลอดท้องง่อยๆ อะโลดบัดนี้แม่ อู้ เสียงลมแม่ เอ้า ติ ว่าแต่ละกี้หลุด ได้แต่กาแฟ โห ลมแรงมาก ลมพัดมาทางพี้เด้นี่ ลมพัดมาทางเฮา โอ้ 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 มาเฟียกันเฮ็ดหยัง มันสิคล้องขากันล้มมาแล้ว
ส่วนกันนะโมว่าอย่างดีแต่ฝนบ่ตก
ส่วนน้องไว้อย่างดีติ ฝนพัดมืดมา มืดมา ลมพัดมา พัดมาละพุ่น บัดนี้สิเล่นดินได้บัดนี้ เอาหญ้ามาโยนให้แหน่เด้อ สิเล่นดินได้ โอ้ เสียงลมนะคะแม่ๆ เออ ลมแรงมาก อดเที่ยวเลยวันนี้ อาบน้ำเข้าบ้านกินหญ้าชิวๆ จ้า งดเที่ยวสักวันนะคะ เพราะว่าฝนมืดมาแล้ว กลัวกลัวนะคะ เพราะว่าฝนฟ้าเนาะ มันก็บอกบ่ได้ บอกบ่ถืก มึงกาแฟเพิ่นหยอกแม่เพิ่น กาแฟเพิ่นนั่งหยอกแม่เพิ่นไงล่ะ อุ๊ย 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 <laughs> โอ้ย อีหยังเดี๋ยวนี้ โซดา แม่บ่ได้ไปไสเด้ล่ะ บ่ต้องมาเกาะ อยู่บ้านนี่ล่ะ อยู่บ้านนี่ล่ะ เบิ่งเด็กน้อยกินหญ้าชิวๆ อู้ เสียงลมแหม สังกะสีผู้ใดเพิงพางเพิงพางแท้ ยังเป็นตาย้านแท้ พุ้น โห ลมจะพัดหนีไปหมดหรือว่าจะพัดฝนมานะคะแม่ๆ ยังไม่รู้สถานการณ์นะคะ ฟังแต่เสียงลมก็พอแล้วค่ะ ต้นกล้วยก็กำลังงามเลยค่ะพุ้น เกิดหนาตึบเลย เขียวชอุ่มเลยนะคะ เสียงลมไหม พ่อใหญ่เสเพิ่นก็ไปล้างรถเซยอยู่พุ้นละ ไปล้างรถใส่ฝนคักๆ มื้อก่อน งวดก่อนก็ล้างรถใส่ฝนจั่งซี้ล่ะค่ะ บัดนี้รถบ่แห้ง เพิ่นขับรถเข้ามาจอด ใส่เบรกมือไว้ มันติดติบัดนี้ เบรกมือติด เอาลงบ่ได้ ไปบ่ได้ โอ้ยเนาะ เออ วันที่จะไปเลือกตั้งพอดี คุ้มอยู่ จนได้โทรเอาช่างมานะคะ โทรเอาช่างมาทำให้ ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดโยกเยกโยกเยกให้เนาะ บึ้นไปหน้าบึ้นถอยหลังเนาะ จึงค่อยหลุดป๊อกลงเลย ตอนแรกนะก็ดีๆ ล่ะ บัดขับไปเสียงดังป๊อก เพิ่นว่า ฮึ เพิ่นว่า รถเป็นหยัง เพิ่นว่า ไปบ่ได้เต้บาดนี้ ช่างว่าอันเปียกน้ำมันบ่แห้ง เพิ่นล้างจั่งซี้ล่ะค่ะ ล้างค่ำๆ แบบนี้ล่ะ บัดนี้ก็เป็นลมมาจั่งซี้แหละ เอ้ย ลมแฮง ลมแฮง เอ้ย เจ้าที่เจ้าทานเอ้ย ตกกะตกดีๆ แน่เด้อ จะเป็นพายุลมเด้อ ลูกหลานย้าน อันหลังคาแม่ต่ายควนโนเนโนเนอยู่ มันเป็นเหล็กไอ้นั่นไหมคะเหล็ก เขาเรียกว่าอะไรเหล็กตัวซี มันไม่ใช่เหล็กกลมแบบของบ้านปีใหม่จังซี่แหม อันนั้นมันเป็นเหล็กตัวซีนะคะมันแอ่นนะเป็นหยังนะ ลมไม้แง่งนี่มันโยกเลยเด้อค่ะหลังคาแม่ต่าย มันบ่คือของสาวปีเลยของสาวปีมันแน่นหนาถาวร แต่ว่าถ้าถืกแท้ๆก็เอาบ่อยู่คือกันล่ะค่ะบ่ว่าแต่บ่องใด ถ้าโดนพายุจริงๆนะคะขนาดเป็นตึกเพิ่นก็ยังล่มได้เนาะ โอ้ยได้เห็นข่าวแล้วก็ กลัวนะคะกลัว ภาวนาขออย่าให้เจอแบบนั้นนะคะ อย่าให้พบอย่าให้พ้อ เบิ่งลมติล่ะฝุ่นไงหง่องเลย เลยอดเที่ยวเลยเนาะ รอเบิ่งฝนฟ้าก่อนมันจะแจ้งออกบ่หรือว่าลมพัดหมู่นั้นไปแล้วมันจะตกมาตามหลังก็บ่ฮู้เด้อค่ะนี่ พอเจมเพิ่นถากกอไผ่ข้างล่างออกมันเลยโล่งแฮง เบิ่งว่ากอไผ่ยังพัดอินเนาะเอ้ย โอ้โหโอ้โห แม่แม่ดูดูดูต้นยูคา เอ็นมาเลย เนี่ยมันพัดผ่านไปหรือเปล่านะคะหรือว่าจะพัด มาตกทางเรานะคะ หรือว่าจะพัดไปตกที่ไหนนะคะ ตกหม่องใดก็ขอให้ตกดีๆงามๆ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แม่สมต้องขออนุญาตจบคลิปนะคะแม่ๆเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าด้วยจ้ะเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวปีแม่ต่ายด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ